นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อาทาสิเม อากาสิเม ยาติมิตตาสขาจะเมเปตานังทักขินัง ทัชชาปุเพกตมนุสรังนะหิรุณังวาโสโกวา ยาวัญญาปริเทวนานตังเปตา ตี วันนี้อาตมาภาพจะได้ชี้แจงแสดงธรรมสังเวชตามสมควรแก่เวลา ก่อนอื่นนั้นขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครู วิสัท
วิพัฒน์ยานกิจ
วิพัฒยานกิจรองเจ้าคณะอำเภอขวาวศรีนรินทร์ เจ้าวาดวัดบ้านฉันเพลด้วยความเคารพ ตลอดถึงพระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพ และขออนุโมทนาบรรดาญาติโยมทั้งหลายทั้งบ้านใกล้บ้านไกล ที่ได้มาร่วมงานชาปนกิจของคุณโยมแม่ หาน สมานรักผู้วายชน ที่ได้ดับชีวิตจากลูกจากหลานจากญาติพี่น้อง และชาวบ้านสวายไปในวัย แปดสิบหก ปี อันว่าความตายไม่มีใครปรารถนา และมักจะถูกรังเกียจแม้พูดถึงเรื่องตาย มักจะว่าไม่ดีปากไม่เป็นมงคล ฉะนั้นความตายเป็นสายสนิทชีวิตพร้อมที่จะอำลา จงพร่ำภาวนาเป็นมนตรากันลืมตน ในเรื่องนี้สมเด็จพระทศพลได้ตรัสว่านิสัยบัณฑิตผู้มีปัญญา พึงทำอุปสรรคให้เป็นอุปกรณ์ ทำสิ่งที่เป็นปกติโทษให้เป็นคุณ ทำสิ่งที่เหลวไหลให้เป็นสาระ ทำสิ่ง ที่เป็นทุกข์ให้เป็นสติปัญญา ความตายเป็นการสิ้นสุดปัญหาทุกอย่าง ไม่ต้องดิ้นรนขวักไขว่แสวงหา แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกับใคร ที่กล่าวมาคือการมองในทางโลก คือมองด้วยตาเนื้อ หากจะมองเข้าไปด้วยปัญญา คือเอาใจเข้าไปสอดส่องตรวจสอบจะเห็นว่า ความตายนั้นมีสาระพึงคำนึงดังนี้ หนึ่งได้เห็นความดี ค่าแห่งชีวิตปรากฏขึ้น พึงให้เห็นความดีทนุถนอม อะไรเสียดาย สอง ได้สามัคคีปรองดอง ทำให้เกิดความเห็นใจ เข้าใจ รักใคร่ไม่ทอดทิ้งหรือนิ่งดูดาย สาม ได้มองเห็นสัจธรรม ทำทุกอย่าง ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ทำให้มีสติ ได้ความสำนึกที่ดี สี่ ได้เอาเป็นที่พึ่ง คือเอาคนตายเป็นครู เอาคนอยู่เป็นนักเรียน ตั้งปัญหาถามตนเองเสมอว่า ทำอย่างไรเวลาเราตาย คนภายหลังจะได้ไม่ลืม เรื่องนี้องค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าอย่าประมาทให้รู้จักเตรียม เตรียมที่จะตาย ดังที่ท่านกล่าวว่าเกิดเป็นคน แล้วต้องเตรียม ถ้าไม่เตรียมเสียเหลี่ยมความเป็นคน คนโบราณท่านสอนเป็นบทกลอนบทหนึ่งว่า เตรียมตัวก่อนตาย เตรียมกายก่อนแต่ง เตรียมน้ำก่อนแล้ง เตรียมแบงก์ก่อนจะออกเดินทาง ในเรื่องนี้พระพุทธองค์ทรงแสดงวิธีเตรียมไว้ในปัจเจกรัตตกถาว่า อัจเชวะจิตมาตัปปัง โกนทัญญามรณังคิเว นะหิโนสันตรันเชนะ มหาเสเนนมัจจุมา แปลว่า ให้ทำความดีตั้งแต่การบัดนี้ ใคร จะรู้จักความตาย จะมาถึงในวันพรุ่ง เพราะเราไม่สามารถต่อสู้กับพญามัจจุราชได้ เพราะฉะนั้นชีวิตจะมีค่าต่อเมื่อมีดีและมีคุณ อันความดีมีค่ายิ่งกว่าทรัพย์ ช่วยให้ผู้บำเพ็ญไม่ตกอับทั้งในขณะมีชีวิตและล่วงลับ สำหรับการแสดงธรรมในวันนี้ก็ดำเนินตามพระพุทธานุสาสนี ที่องค์สมเด็จพระชินสีห์สัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า ดังที่ยกมาแต่ตอนต้น ว่าอะทาสิเมอากาสิเมเป็นต้น วินยูชนเมื่อมาหวนคำนึงถึงอุปการะคุณ ที่ท่านผู้มีคุณได้กระทำไว้แล้ว และเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งว่า ผู้นี้ได้ให้สิ่งนี้กับเรา ได้กระทำสิ่งนี้กับเรา ดังนี้แล้วพึงให้ทักษิณาทานแก่ท่านเหล่านั้นผู้ล่วงลับไปแล้ว ไม่ควรร้องไห้เศร้าโศกคร่ำครวญ เพราะการร้องไห้เศร้าโศกไม่ได้ประโยชน์ กับคนตาย ญาติโยมทั้งหลาย ก็ดำรงอยู่อย่างนี้ อธิบายความว่าคนเราเกิดมาในโลกนี้ ย่อมมีความเกี่ยวข้อง เป็นเรื่องธรรมดา จะอยู่คนเดียวลำพังไม่ได้เป็นอันขาด ย่อมเกี่ยวข้องในฐานะบิดา มารดา ฐานะบุตรธิดา ฐานะผัวเมียบ้าง ฐานะครูกับศิษย์บ้าง เมื่อมีความสัมพันธ์ กันมากเพียงใด ความรักใคร่นับถือก็ย่อมมากเพียงนั้น ตามปกติมนุษย์ย่อมมีร้องไห้ คร่ำครวญ เศร้าโศกเสียใจ เมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีอันต้องเป็นไปหรือจากไป องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเห็นประจักษ์ แสดงว่าการร้องไห้คร่ำครวญ เศร้าโศกเสียใจเหล่านั้น ยังไม่ประโยชน์อะไรแก่ผู้ตาย ผู้ตายจะกลับมามีชีวิตประการนั้นก็หาไม่ได้ ดังนั้นจึงทรงแนะนำให้ทำบุญอุทิศไปให้ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าทักษิณานุปทานกิจ ดังแสดงมา การที่ท่านเจ้าภาพพร้อมด้วยญาติมิตร สหายโลหิตมาบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานกิจในวันนี้ ได้ประพฤติถูกต้องตามจารีตประเพณี ของท่านผู้เป็นบัณฑิต เชตนาวสาเน ในที่สุดแห่งธรรมเทศนา ขออำนาจกุศลทักษิณานุปทานกิจ อันเป็นส่วนสุจริตหาโทษไม่ได้ ที่ท่านเจ้าภาพพร้อมด้วยญาติมิตรได้บำเพ็ญมาแต่ต้น จงบันดาล ให้แก่คุณแม่หานสมานรัก สู่สัมปรายภพเบื้องหน้านั้นด้วย และขออนุโมทนาบรรดาญาติโยมทั้งหลายทั้งบ้านใกล้ บ้านไกลที่มาร่วมงานในวันนี้ จงประสบแต่ความสุขความเจริญ แม้นวาระสอง แม้นวาระสาม คืออายุ วันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกคนทุกท่าน ได้ชี้แจงแสดงธรรมเทศนาก็สมควรแก่เวลาจึงขอสมมุติยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้
สาธุ